สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราก็เรียนในหน่วยข้าวมหัศจรรย์ค่ะ
จัน
วันนี้นะคะเราก็เรียนในเรื่องประโยชน์ของข้าวค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เราจะมา ออกกำลังกายเคลื่อนไหวร่างกายอิสระกันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะมาฟังคุณครูยุ้ยนะคะพูดเกี่ยวกับเรื่อง
ประโยชน์
ประโยชน์ของข้าวค่ะ
ข้าวกัน ประโยชน์ของข้าวนะคะก็จะมีอยู่ก็คือช่วยบำรุงร่างกายเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายนะคะก็จะเป็นวิตามิน B12 ค่ะแล้วก็ช่วยสร้างการเจริญเติบโตให้กับร่างกายนะคะแล้วก็ช่วยสร้างเสริมกระดูกและฟันให้มีความแข็งแรงนั่นเองค่ะต่อไปจากคุณครูปุ๊กเลยค่ะ
ค่ะส่วนประโยชน์ของข้าวที่ เรามาทำในด้านอื่นๆเช่นเรานำเมล็ดข้าวนะคะมาทำเป็นเครื่องประดับ ในอาจจะเป็นทำเป็นตุ้มหูทำเป็นแหวนทำเป็นสร้อยคอ ในการทำเครื่องประดับนะคะทีนี้รำข้าวเราอาจจะใช้ รำข้าวมาจากที่เขาสีข้าวมันเป็นเปลือกแล้วละเอียดหน่อยเอามาเลี้ยงหมู เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะให้ อาหารเป็นอาหารของสัตว์นั่นเอง หรือเด็กๆอาจจะเคยกินของหวานนะคะ ข้าวเนี่ยสามารถเป็นแปรรูปได้หลายอย่าง ไว้เรียนพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะทีนี้เด็กๆคุณครูอยากให้เด็กๆได้ทำงานศิลปะเกี่ยวกับเมล็ดข้าวนะคะในใบงานให้เด็กๆนำเมล็ดข้าวอาจจะเป็นข้าวเปลือกข้าวสารข้าวสารมันเป็นสีขาวแต่ถ้าเราต้องการอยากได้สีต่างๆเอาเมล็ดข้าวไปผสมสีอาจจะเป็นสีน้ำสีน้ำเนี่ยเราก็ต้องเอาไปตากให้มันแห้งสีต่างๆนะคะหรือใช้ไปผสมสีอาหารที่มัน ให้เกิดสีสันเด็กๆก็เอาไปทำได้นะคะแล้วอย่าลืมเมื่อทำเสร็จแล้ว ถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปวิดีโอที่เด็กๆทำเอามาส่งคุณครูนะคะเด็กๆเราเรียนเกี่ยวกับเรื่อง
ประโยชน์ของข้าวค่ะ
ประโยชน์ของ ข้าวค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย